บริการเติมเกม by Viva Shop มีบัตรเติมเกมหลากหลายเกมให้ท่านเลือกทั้ง Razer Pin Gold และบัตรเติมเกมอื่นๆ ซื้อง่ายปลอดภัยแค่สแกน QR Code ที่ท่านเห็นตรงนี้เลย ใครยังไม่สุดทักหาเรา เพราะเราพร้อมจัดความสุดถึงมือคุณ
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ วันนี้จะเป็นมินิฟาร์มเงินนะครับ ฟาร์มเงินของเราวันนี้ก็คือการฟาร์มเงินเหรียญ Rock Ridge Coin ครับ โดยเหรียญ Rock Ridge Coin เนี้ยได้มาจากการทำ main quest และก็ daily quest ครับ โดยการทำ main quest เนี่ยคุณต้องมีตัวละครที่เลเวล 100 ขึ้นไป และเมื่อทำจบ main quest คุณจะได้มาทั้งหมด 200 เหรียญครับ คุณก็สามารถเอาตัวละครนะครับที่คุณมีใน ID คุณกี่ ID ก็สุดแล้วแต่เนี่ยมาวนทำได้ครับ เพราะว่าเหรียญเนี้ยมันสามารถเดลได้ เราจะหาเงินจากมันได้ยังไง เราก็เอามาตั้งขายที่เมือง Rockridge ในห้องนี้ครับ ในห้องนี้จะมี NPC Option ครับ Option อะไร Option เสื้อแบบนี้ครับ ขอยกตัวอย่างที่ Hippie Coast แล้วกันเนาะ หรือแม้แต่กระทั่งอาชีพ SC นะครับ ที่เขาจะมา op กันเหมือนตอนต้นคลิปที่คุณเห็นผู้เล่นท่านหนึ่งมา op นั่นแหละครับ โดยราคาที่ขายกันนะ วันนั้นที่ผมขายอยู่นะครับ ที่ผมตั้งเป็นร้านออฟไลน์ก็จะขายอยู่ที่ราคานี้เลย 7,000 เซนี่ครับ แต่ที่ณ day one น่ะมันจะขายได้อยู่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 เซนี่นะครับ ถ้าเอาตามณที่ผมมีตอนนี้เลย ผมมีอยู่ 1,400 อันวันแรกที่ผมขายออกไปได้ นั่นก็คือ 40 Rock Ridge Coin นะครับ และต่อมาก็จะเป็นเมื่อวานนะครับ ที่ผมขายออกไป 100 Rock Ridge Coin ก็ยังขายได้เนาะแต่ผมยังไม่ได้กดรับเงินก็ตั้งใจจะมาทำรับเงินให้เพื่อนๆดูในนี้แหละครับนี่ก็ได้มาอีก 700,000 ครับนี้ก็ได้อีก 200 เหรียญก็ได้มาอีก1,400,000ครับผมและก็ขายได้อีก 6 เหรียญครับก็ 40,000 กว่า 50,000 นะครับผมก็เป็นไงเห็นเงินนะครับสำหรับ Rock Ridge Coin ไม่มีใครขายนะตอนนี้ที่เซิร์ฟเวอร์ทอมีผมขายอยู่คนเดียว คงไม่ได้ปื๊ดป๊าดแต่ถ้าขายออกหมด ผมจะได้เงินมา 10M พอดีเลย เราอาจจะไม่ได้หมดภายใน 1 วัน 2 วัน 3 วัน แต่อาจจะหมดภายในระยะเวลา 1 อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นเงินเก็บของมันไปสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นอาชีพอย่าง Wanderer หรือ SC ที่ใช้ของในนี้เพื่อมา option นะครับผมก็มาบอกเอาไว้นะครับสำหรับมินิฟาร์มเงินว่าเป็นรายได้เสริมเล็กๆ น้อยๆ ที่เราสามารถทำได้ ใครดูมาถึงณตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe นะครับหลังลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ